กลิ่นไม่น่ากินเลย ปกติผมไม่ทำอาหารเลยนะ ปกติผมทำไม่เป็นเลยนะเออเดี๋ยวอันนี้ลองดูว่า ChatGPT เนี่ยจะช่วยชีวิตเราได้มากขนาดไหน พูดเหมือนทำอาหารมาเป็นสิบปี ไม่นะคือจากประสบการณ์จากการกิน
พี่ต้อมเคยทำอาหารไหมคะ
ไม่ไม่เคยเลยอ่ะอืม
อ่าวันนี้เฟิร์นจะมีเกมมาให้ทำอาหารเฟิร์นจะให้สุ่มวัตถุดิบพอสุ่มได้แล้วปุ๊บแล้วก็ให้พี่ต้อมคิดเมนูเอง
อ๋อ ว่าจะทำยังไงอย่างนี้ใช่ไหมอ่าโอเคได้ลองน่าสนุกดี
ใช่ อ่ะเรามาลองสุ่มกันเลยนะคะเริ่มสุ่มอันแรกเลย
โอเค อันนี้หมดเลือกของใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นวัตถุดิบหลักก่อน
อ๋อ อ๋อมีพวกหมูเป็ดไก่อ๋อมีอะไรพวกนี้ขนมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เริ่มเลยค่ะหมุนกดตรงกลางได้เลย
ปึ๊บ อืม
อ่าอันแรกเราได้เป็นกุ้งแห้งนะคะ
กดอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปึ๊บ อยากได้ของมันๆหน่อยให้เป็นไข่ไก่
ไข่ไก่
นี่ครับมันครับ
ค่ะต่อไปจะเป็นพวกเครื่องปรุงนะคะ
อ่ะโอเค
แล้วก็เราจะใช้เครื่องปรุงสามอย่างนะคะแต่เฟิร์นมีให้เลือกถึงสิบกว่าอย่าง
อ๋อสิบกว่าอย่างแล้วพี่กดสามอย่างเลยใช่ไหมกดทีละอันนะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันแรกได้โค้ก อันที่สอง อันที่สองเป็นนมข้นหวานอ่าอันสุดท้าย จริงๆถ้ามันหวานหวานมันก็ต้องหวานหวานหมดปะวะ
ครับ
โอเคอันนี้หวานกับเค็มไงต่อ
ค่ะต่อไปจะเป็นพวกพืชสมุนไพรนะคะเฟิร์นจะให้พี่ต้อมเลือกได้สามอันค่ะ
เอาสามอันเหมือนกันนะอันนี้โอเคเริ่มเลยนะ
ใช่
โอเคอันแรกสตอ
อ่า
อันนี้เริ่มมั่วแล้วโอเคอันนี้เริ่มเป็นของแบบผักแบบเริ่มมีกลิ่นแล้วโอเค มะขามเปียก อ่ะตอนนี้เริ่มครบแล้วมีมีมีเปรี้ยว
อ่าเริ่มเป็นเครื่อง
มีหวานมีเค็มมีขมและ
อ่าเริ่มเป็นเครื่องต้มยำ
ขาดอะไรวะ
ผัดเผ็ด
เออให้ขาดเผ็ดอ่ะ ได้ครบเลย อ่ะ กะเพราเป็นเป็นกลิ่นเป็นกลิ่น อ่ะอันนี้ก็กะเพรากลิ่นเป็นกลิ่น
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะพี่ต้อม
โอเคไปโอเค
หลังจากที่เราหมุนวงล้อเนาะแล้วก็ได้วัตถุดิบมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็พอได้วัตถุดิบมาเสร็จเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะทำเมนูไหนจับคู่ยังไงนะครับเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะใช้ ChatGPT เนี่ยช่วยคิดเมนูออกมานะครับว่าสุดท้ายแล้วผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับอร่อยไหมนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองกันนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูทีละขั้นตอนนะครับว่า ChatGPT เนี่ยเขาแนะนำเรายังไงบ้างจากวัตถุดิบที่ผมจับมาได้นะครับ คืออันดับแรกเนี่ยเขาให้เอาโค้กก่อนนะครับโค้กที่ผมจับได้เนี่ย ให้มาทำเป็นซอสก่อนอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำซอสก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำตามขั้นตอนไป เคี่ยวโค้กสามช้อนโต๊ะในกระทะให้เหลือประมาณครึ่งโอเค สามช้อนโต๊ะในกระทะ ตามที่ผมรู้นะครับ ก็เวลาเราโค้กเงี้ยพอไปโดนความร้อนอ่ะพวก ก๊าซพวกแก๊สของมันหรือว่า บางอย่างมันก็จะระเหยออกไป มันก็จะเหลือแต่ความหวานธรรมดา เออมันเหมือนกับว่าเอาเอาเอารสชาติบางอย่างออกแล้วมันจะมีโค้กอ่อนๆมีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ก็อันนี้ก็น่าจะประมาณครึ่งนึงแล้วประมาณนี้ อ่ะต่อไปเนี่ยก็ให้ใส่มะขามเปียกหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชาก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน
เราสูตรกะใช่ไหมครับ
ใช่กะเรากะหนึ่งช้อนชาน่าจะประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ มะขามเปียกหนึ่งช้อนชา โอเค มะขามเปียกหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานครึ่งช้อนชา นมข้นหวานครึ่งช้อนชา ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันไม่เยอะมากเพราะว่าจริงๆเรามีความหวานจากโค้กอยู่แล้ว นี่มันก็จะมีความซ่าความเปรี้ยวความหวาน อันนี้คือเป็นการทำอาหารแบบปกติผมไม่ทำอาหารเลยนะปกติผมทำไม่เป็นเลย นะเออเดี๋ยวอันนี้ลองดูว่า ChatGPT เนี่ยจะช่วยชีวิตเราได้มากขนาดไหนคราวนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนชาก็ น่าจะประมาณ สามช้อน
ใช่ใช่เหรอพี่ต้อม
ใช่ใช่เฮ้ยพี่กินเค็มเออเริ่มแบบ พอร้อนพอร้อนขึ้นมันก็เริ่มแบบ คนเข้ากันแล้วอาจจะร้อนไปละ
เหมือนซอสปลากระพงแล้วน้ำปลานะครับ
กลิ่นไม่น่ากินเลยโอเค โอเคคนให้เข้ากันประมาณนี้อ่ะนี่ก็คือซอสหน้าตาซอสเป็นอย่างนี้ เราก็จะเอาซอสลงไปก่อนเก็บไว้ก่อน พอเราได้ซอสเนี่ยเขาให้เราพักไว้ก่อนเขาบอกให้ผัดกุ้งแห้งกับน้ำมันให้หอมน้ำมันอ่ะประมาณนี้แล้วกันน้ำมันน้ำกินน้ำมันเยอะไม่ดีแล้วก็ใส่กุ้งแห้งไปกุ้งแห้งก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้จริงๆกุ้งแห้งแล้วแต่คนชอบนะอันนี้ผมใส่ประมาณนี้แล้วกัน นี่ตัวกุ้งแห้งมันก็จะเข้าไป ซึมกับ ซอสเมื่อกี้ด้วยนิดนึง เออกุ้งแห้งก็เริ่มมีกลิ่น ก็ผัดให้หอมนะครับพอผัดกุ้งแห้งเสร็จปุ๊บให้ใส่ข้าวสวยลงไปคลุกนะครับ อ่ะก็เมนูนี้ก็กินกับข้าวนะครับกินกับข้าวเดี๋ยวเราก็ใส่ข้าวลงไปไม่ต้องใส่เยอะนะครับเปลืองกลัวกินไม่ได้โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ไม่ต้องมีดราม่าว่าทำอะไรทำไม่เป็นก็ทำไม่เป็นนี่แหละ ก็ถึงได้บอกว่าคลิปนี้เป็นการเอาตัวรอดจาก ChatGPT ด้วยเมนูอาหารที่ ตามสภาพที่มี เทซอสมะขามโค้กลงไปคลุกให้ทั่วนะครับมะขามที่เมื่อกี้เนาะที่เราทำ เราก็เทลงไปคลุกให้ทั่ว ประมาณนี้แล้วกันเขาบอกว่าสามารถเหลือไว้ได้เพราะว่าเราสามารถเอาซอสไว้ราดได้ เขาบอกให้ซอยสตอบางๆนะครับแล้วก็ใส่ลงไปผัดเบาๆให้หอม ก็ใส่ลงไปผัดเบาๆให้หอมโอเคเขี่ยข้าวไปข้างๆแล้วก็ตอกไข่ลงนะครับอันนี้เขา ChatGPT เขาจะบอกละเอียดเลยนะ เฮ้ยหน้าตามันเริ่มแบบโอเคแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วพอใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเราใส่ใบกะเพราเข้าไปนะ เราใส่ใบกะเพราเข้าไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเสร็จนี่ใส่ใบกะเพราเข้าไปกะเพราเนี่ยใส่อันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ผัดแค่แป๊บเดียวให้มันมีกลิ่นก็คือเราก็ดูจากตอนที่ใบมันช้ำๆเนี่ยพูดเหมือนทำอาหารมาเป็นสิบปี ไม่นะคือจากประสบการณ์จากการกิน เมนูตามสภาพวัตถุดิบที่มีโดย ChatGPT นะครับนี่มาทำให้ดู โอเคเรียบร้อยจัดใส่จาน โอเคครับเดี๋ยวจะมาลองชิมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองชิมจากซอสก่อนแล้วกันว่ามันซอสเป็นอะไรที่เดาไม่ออกเลย จริงๆจากอัตราส่วนเมื่อกี้ กลิ่นที่ชัดที่สุดอะเราใส่โค้กเยอะสุดใช่ไหมแต่แน่นอนมันไม่มันไม่ได้จากโค้กหรอกมันมันได้ความหวานจากโค้กอะเหมือนมีกลิ่นบางๆแต่ที่ชัดจริงๆอะก็คือตัวมะขามเปียกมากกว่า เออแล้วที่เหลืออะที่ใส่ไปอะมันไม่ได้กลิ่นอะไรขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวลองกินดู เหมือนข้าวผัดปกติแต่ว่า เราแค่มีใบกะเพราเราแค่มีสตอมีแค่กุ้งถ้าใครชอบพวกนี้ก็เหมือนข้าวผัดใส่พวกนี้ปกติไม่ได้มีอะไรต่างกันมาก
จานนี้พี่คิดว่าพี่น่าจะให้ห้าดาวเต็มสิบดาว
โอเคเดี๋ยวให้ลองกินดู เป็นไงบ้าง
คำว่าอร่อยนะเนี่ย มันชอบนะเนี่ย
อ่ะ ห่อกลับบ้านซันต้องห่อกลับบ้านแล้วถ้ากัน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ ผมสุ่มวัตถุดิบมาแล้วให้ ChatGPT ช่วยคิดเมนูนะครับเดี๋ยวผมอ่ะจะสุ่มวัตถุดิบหลายๆอย่างแล้วเดี๋ยวมาลองลุ้นกันว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราได้วัตถุดิบที่จำกัดเนี่ย ChatGPT เนี่ยจะคิดเมนูเป็นของคาวของหวานอะไรออกมานะครับหรือเป็นเครื่องดื่มอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราลองมาพร้อมกันนะครับเมนูไหนโอเคก็ลองไปทำดูนะครับใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้เอาวัตถุดิบไหนมาผสมกันบ้างอ่ะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ ChatGPT ช่วยคิดเมนูแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าผ่านไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวยังไงใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมครับบ๊ายบายครับ